สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ Excel บางครั้งข้อมูลของเราอยู่ในรูปของตาราง มีหัวตาราง ครับ และข้อมูลที่เราจะจัดเก็บ มีข้อมูลรายชื่อ จำนวนมาก ทำให้เวลาที่เราจะสั่งพิมพ์ออกมานะครับดูเวลาที่เราสั่งพิมพ์ ดูตัวอย่างก่อน กดดูตรงนี้นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด สามหน้าด้วยกัน ทีนี้ข้อมูลที่เราจะจัดเก็บนั้นมีอยู่ทั้งหมดหกสิบ สังเกตว่า หน้าที่สองจะไม่มีหัวตาราง ถ้าจะไปก๊อปในหน้าหนึ่งมาวาง ก็ทำได้ครับ เพียงแต่ว่ามันไม่สะดวกกับข้อมูลที่มีหลายๆหน้า วันนี้ เราจะมาพิมพ์ สั่งปริ้นให้หัวตารางออกมาทั้งหมด นะครับทุกในทุกหน้า ทำอย่างไรเดี๋ยวไปรับชมกันครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราไปที่เค้าโครงหน้ากระดาษ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป ไปในส่วนของไอคอนรูปนี้ครับ พิมพ์ชื่อเรื่อง จะปรากฏป๊อปตรงนี้ขึ้นมา ให้เราไปที่คำว่าแผ่นงาน ไปบรรทัดที่สองนะครับ แล้วเข้าในส่วน ด้านขวา แถวที่จะพิมพ์ซ้ำด้านบน คลิกเข้าไปเลยครับ ตรงนี้เขาก็จะให้เลือกนะครับ ให้เลือกว่าเราจะใส่แถวไหน ที่จะให้พิมพ์ซ้ำ ให้พวกเราไปคลิกที่แถวที่เราต้องการนะครับ แถวที่เราต้องการที่เป็นหัวตารางนั่นเอง ครับจะปรากฏ ช่วง นะครับช่วงของคอลัมน์ขึ้นมาให้ ถึงตรงนี้ จะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกตรงนี้ครับ ปึ๊บ ตัวเลขก็จะขึ้นตรงนี้เรียบร้อย เสร็จแล้วคลิกตกลงครับ ไปดูกันว่าเวลาที่เราจะสั่งพิมพ์นั้น มันจะได้หัวตารางทุกหน้าหรือไม่ เข้าไปทดสอบไฟล์ พิมพ์ ไปดูครับ อันนี้หน้าแรก ต่อไปดูหน้าที่สอง ปรากฏขึ้นมาแล้วครับ ดูหน้าสามสิ ปรากฏขึ้นแล้วนะครับ เวลาที่เราสั่งพิมพ์ก็จะออกมาทั้งสามหน้าที่เราต้องการเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เล่นเรียนรู้กับครูตั้มด้วยนะครับ สวัสดีครับ